โอ้โอ้ นี่นี่นี่ อุ้ย จังจังพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับบ้านเมื่อนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าครับผมเมื่อนี้ เดี๋ยวมื่อนี้สิพามากินข้าวหน้านะครับเนาะบรรยากาศยามแลงๆครับกับบรรยากาศดีๆครับผมสิพามากินอีหยัง เมนูมื้อนี้เด็ดแน่นอนครับแบบโคโยตี้เต้นเต้นกันเลยครับผม สิเป็นหยังไปเบิ่งกันเลย นี่ครับอุปกรณ์เฮา ทางคุณเพิ่นกันยกสะดุ้งเนาะ เดี๋ยวทางนี้ฮะแบบโคโยตี้จักหน่อย นะ อู้ นี่นี่พอได้อยู่ครับ นี่นี่นี่อู้ ปาดนี่นี่นี่ ได้ก้อยเฮามื้อนี้ มาเก็บกันเลยเก็บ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  อู้มันอยู่มันอยู่อู้พุดะ อู้เก็บขี้เหงื่อออกแล้ว นี่ครับผม อู้พอได้อยู่ดินะ โอ้ได้ก้อยอยู่ห้องได้ก้อยอยู่ เอา อืมพอได้อยู่ดิ เอามาครับบ่ได้มา บาทนี้ละบอกจังจัง โอ้ ส่วนน้ำขอบมันนี่ครับผม มันบ่ได้ มันมาได้ใส่บุนี่กุ้งหลายใช่ปะนี่นี่นี่แล้วยี่ห้อโตมันบุนี่เลยนะ อู้ นี่ครับผม นี่ ปาดบุดู นี่นะครับ นี่นะครับปาด บ้านเฮาคือบ้านเฮานั่นแหละครับอยากกินหยังก็ได้กิน นะครับในเมืองมันบุญวายกลับมาพักไก่ที่บ้านเฮานี่เห็นบ่ อยากกินกุ้งก็ได้กินเบิ่งดูพี่น้องโอ้ยคักบ่ ได้แล้วครับบ้านเนี่ยปาดเบิ่งดู บ่ได้ไปหาหยังไร นี่นี่นี่ อุ้ย จังจังพี่น้อง โอ้ส่วนกุ้งส่วนกุ้ง โอ้ใส่กุ้งใส่กุ้งใส่กุ้ง โอ้โอ้ โอ้น้ำขึ้นเล็กแล้ว มานี่ก็ได้มามาเบิ่งครับผม มันอาจสิบ่ตายมันอาจสิบ่เต้นเนาะครับเนี่ยโอ้เต้นหน่อยเดียวครับผมได้ของแซ่บๆมาเลยครับผม มา มาก้อยกันเลยครับ เบิ่งไกลๆครับ เอานี่ เผ็ดๆกันเลยเผ็ดจวด พริกผงข้าวคั่วครับโอ้โห มะนาว อู้ยนี่ครับผม ปาดเบิ่งเบิ่งไกลๆยังแซ่บเลย ใส่หลายกันว่าหลาย นี่ คนก่อน น้ำปลาก่อน หอมแดงครับผม ใส่หอมแดงไป หอม ใส่ลงไป สุดยอด โอ้ยเบื่อตรง นี่ครับผมอืม อาดบ่เนี่ย จวด นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ ก้อยกุ้งแล้วก็มื้อนี้ได้ สมผักมากครับผมมาแซ่บๆกันครับพี่น้อง มาเลย ข้าวคำยังไง นี่ครับ อืม มา อืม สมผัก อืม ครับผม โอ้เผ็ดเลยกันครับ นี่ครับ ผมอยากแล้วครับเนาะมื้อนี้ป๊าด ไปสอนมากครับกว่าจะได้โอ้ ตกน้ำตกท่ากันไปเลยทีเดียว <laughs>
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในโอ
อืม
ความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามต่างมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออันมั่นคงระหว่างกันมายาวนานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนี้ดังนี้
อืมนี่ครับผม
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายบุญเจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเซ็นเตอร์เอสโภคภัณฑ์จำกัด เจ้ากรมเทวา เก้าสิบสองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นจากการประธานบำเพ็ญกุศล
โอ้ยเผ็ด
เชรินเจียรวนนท์
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผมพี่น้อง
โครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข
อืม
เอช เอช โอ พี ดี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโดยราบบ้านณเครื่องบินสดับว่าเสด็จองคราชโอภาสในการพระราชทานเพลิงศพ
โอ้
ศาสตราจารย์วัชรี รมยนันท์คณะอาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
รายการนี้ครับ เอา
ศาสตราจารย์วัชรี รมยนันท์เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นธิดาของพลตรีหลวงชำนาญลิขสินเชยวิทยาลัย
โอ้
ศาสตราจารย์วัชรี รมยนันท์อุทิศตนช่วยเหลือกิจการงาน
โอ้สุดยอดเลยครับ
คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้ง
อายุราชการเป็นเวลานานถึง
อิ่มครับผม โอ้สำหรับคลิปนี้คุ้มค่าครับสมอยากอีก
และอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี
ขออยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสำนีครับผม
พระอักษร
แล้วคลิปนี้โอ้ยคุ้มค่าเมื่อยก็แซ่บ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นะครับผม สำหรับวันนี้ขออยากปิดคลิปนะครับผม
วัน
ขออนุญาตเอาไว้สำนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณ
ได้รับเชิญให้
นะครับที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณที่
อีกด้วย
รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
กิจกรรม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
คม สองพันห้าร้อย